อันนี้คนแรกเปิ้นได้เอามาปั๋นนา โรงทานกาแฟกะจัดลำ เปิ้นเอามาปั๋นกับวิไลน้องเนา ตึงกับบ่าไอ้จันแต่บ่หื้อเสียเวลากับเมื่อมาซอกู้เก่า
เพราะว่าเมื่อวานนี้บางคนบางท่านก็ไปทำการทำงานกันอยู่
เลยน้องเอ๋ย
บ่หื้อเสียเวลาเมื่อมาซอกู้เก่า สวัสดีกั๋นเจ้าละปี้น้องตังหลาย ตึงบ่ว่ากษัตริย์หญิงจาย ตึงบ่ว่าคนป้อคนแม่ ท่านตี้ใหญ่ละเจ้าจะฮ้องเป๋นลุง อาวุโสสูงละฮ้องเป๋นเฒ่าเป๋นแก่ ว่าสวัสดีคุณป้อคุณแม่ ตึงบ่ว่าคุณตาคุณยาย
อย่าไปลืมสวัสดีจ้างซอป้อจายด้วยเด้อ
หมู่เดียวกั๋นนะโว้ย
หมู่เดียว
กราบสวัสดีต้านตี้เคารพ มีเกียรติมียศบ้านไก๋บ้านไก๋ เจิงผดาละคุณตาคุณยาย ตึงบ่ว่าคนแก่คนเฒ่า สวัสดีเจ้า เอาอาผู้ฟังตี้มานั่งกั๋นตังเมื่อตะเจ้า
วันนี้มาหลายบ้านน้องวิไลเหย
เจ้า
วันพระวันศีลเตอ